ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับมา ให้ชมเปตองคู่ผสมนัดวันหยุดนะ ชดเชยวันสงกรานต์โอ้ ประธานชูเข้าเปตองดีครับ บังจะตี ดูลูกตีบังลูกนี้ครับ ก็สวัสดีครับ ปังโอ้ยตีจอดครับ เปตองลูกนี้ตีสวยมาก ชุบโอ้โหเปลี่ยนลูกนี้สวยครับ ดูบังตีอีกลูกนึงครับ ดูลูกตีลูกนี้ครับ ลอยปั้ง โดนครับ อันนี้ ระดับ ฝีมือแล้วนะครับเปตองออกโอเพ่นประจำครับ อันนี้ประธานทีมอัสสัมชัญนะครับกำลังจะเข้ามา ประธาน เพียน หลุดนิดหนึ่ง ลูกนี้ก็เข้าดี ป๊อป ก็สวัสดีนะครับ แซดสดซุปเปอร์แซด อ่าแซดสดทั้งหมดเอ้า ก็สวัสดีนะครับ ชมเปตอง แซดสดทั้งหมดอ๋อ ด้วยแซดสดด้วยครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเยี่ยม มาดูครับ ปุ๊บ เปลี่ยน เปลี่ยน <laughs> จะเอาลูกนั้นเข้ามาด้วย
มันไม่น่าโดด
ดูบังจะตีครับลูกนี้
ลูกนี้เลยนิดเดียวมองมันไงก็โดดแน่นอน
ครับ ปั๊กโอ้ยตีจอดเลยพอ สุดยอดครับตีเปตองดีมากครับ อันนี้อันนี้จะเป็นระดับ ออกโอเพ่นนะครับ ชุบ ตีตีรับสาม เหลือลูกสองลูก <laughs> มือเข้าไม่กล้าตีก็สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีทั้งสิบเอ็ดท่านครับ เดี๋ยวกลับไปเยี่ยมนะครับ โอ้
คู่ใครได้อ่ะ เขาชูเหลือเม็ดนึงเหรอ
ไม่ เสียแต้มอยู่มั้งตอนนี้ <laughs> อันนี้พลิกแล้วครับแม่จะตีเอาสามนะครับเมื่อกี้แต่ว่าลูกมันเฉีย จะดูว่าใครจะได้แต้มสุดท้าย อ่ะ เตรียมตีลอยมาครับ เสียแต้ม <laughs> เสียแต้มหรือเปล่าสุดท้าย ลูกล่างได้ ครับ เอาดูต่อครับ เปตองโอเพ่นครับ จับมินิโอเพ่นวันหยุดที่จริง คนไปเที่ยวสงกรานต์ยังไม่กลับมาครับ ไอ รัชกลายครับ นะปกติทีมจะเยอะครับ เข้ามาคะแนนนำหกต่อห้า โอ้ยเข้าดีด้วยครับลูกนี้ ขอบคุณนะครับทั้งยี่สิบหกท่าน พอตอน พอตอนชูจะเข้าครับ เข้ามา ปูถึงว้ยเปลี่ยน เข้าดีมากครับลูกนี้ ลูกนี้เข้าดีมาก ขนาดลูก ลูกลูกข้างก่อนก็เข้าดีแล้วครับยังเข้าเปลี่ยนได้ <laughs> บังจะตีครับมานี้ ตีลูกล่างนะครับดูนะครับ ระดับระดับนี้ฝีมือแล้วนะครับลอยลูกมาปั้งอ่าจะลูกจอดด้วยครับ ตีติดทุกลูกครับ <sighs> ตั้งแต่เห็นตีมาตีติดทุกลูกครับเปตอง ประธานชูจะ เข้ามาใหม่ครับลูกเมื่อสักครู่เข้าเปลี่ยนนะครับดูลูกนี้เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนครับมาไม่ถึงฮะ ขอบคุณทั้งยี่สิบสี่ท่านนะครับ อ่าลูกนี้เหมือนเปลี่ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ สูสีมาก ก็ขอบคุณทั้ง สามสิบห้า ท่านนะครับ มาชมเปตองด้วยกัน คู่ผสมสนามนครรังสิตนะครับ ก็เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจบจากคู่นี้ ก็จะให้ดูรอบที่สามครับ ปกตินี้ทีมจะเยอะนะตอนนี้เป็นเทศกาลวันหยุดนักกีฬาก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็มีแต่มาลองมาลองฝีมือกัน นี่ครับ เหลือสี่อ่ะ หาดูลูกตีลูกนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ ปั้ง โอ้ย ตีหวานครับ ตีแล้วสะกิดเข้าหาแก่น ก็ขอบคุณทั้ง ยี่สิบเจ็ด ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ดูต่อ จึ๊บ ลูกนี้ต้องเข้าคุมคุมดีครับ คุมสองลูกแล้ว เพราะว่าลูกเหลือน้อยแล้วเหลือลูกสุดท้ายเขามาตีแล้วครับ ต้องเข้าคุมอย่างเดียวอ่ะ ดูนะครับ ตรงนี้จะคุมดีขนาดไหน ป๊อปมาดีด้วย อ้าว <laughs> อ่า ดูบัง บังจะตีออกนะครับ
เข้ามาชนะลูกนี้กับลูกนู้นพอเข้ามาเราตีคู่นี้ออก
อืม รอดูนะครับ น้องป๊อปปี้ น้องป๊อปปี้ เรียก เรียกแขกมา บ้านพี่มั่ง บ้านน้ามั่ง ดูเปตองครับ ดูนะครับ อีกลูกหนึ่ง
สวย
จุ๊บ
โอเค
เอ้ย ไม่ตัดครับ บังต้องตีครับ น้องป๊อปปี้ดู ดู ดู ดูเขาตีเปตองนะครับ อืม เห็นเล่นอยู่ แค่นี้เคยผ่านเขตมาแล้วครับ มันหายไปกับน้ำ <laughs>
นี่ก็สองแต้มชนะ
น้องน้องป๊อปปี้บอกมันหายไปกับน้ำครับ ไม่มีแล้วลมบนหายไปกับน้ำ
สามแต้มสองแต้ม
หายไปกับสงกรานต์
จับเลยไม่ได้เลย เดี๋ยวรู้นะข้าวต้องข้าวอยู่พอหมดแล้วล่ะ
จากเมื่อกี้ คิดว่าได้เปรียบครับ ตอนนี้ยังยังยัง เหมือนจะเสียเปรียบ ต้องเข้าเปลี่ยนก็จะได้แต้มมา เล่นเป็นเหรอผมเล่นประจำครับ เนี่ยไม่มีอะไรอยู่ที่บ้านนะก็เล่นเนี่ย ได้หนึ่งแต้มครับ จากจะได้แต้มเยอะๆพี่เขาเข้ามาคุมดีมี <laughs> เออ คุมดีครับเลยทำให้คู่ต่อสู้แจะออกยากเลยกลายเป็นเสียแต้มน้อยฮะเสียเสียถูกเสียแต้มเดียวด้วยมั้ง เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ชมด้านหน้านะครับ อาจจะเดินตามหน่อยนึง ก็ขอบคุณนะครับ แต้มนำเจ็ดต่อห้าแล้วมั้งครับ ขอบคุณทั้งเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามคนเหรอ <laughs> หมดโปรโมชั่นแล้วหมดโปรโมชั่นคืออะไรน้องป๊อปปี้อธิบายให้นะฟังหน่อย มันต้องใช้อะไรถึงมีโปรโมชั่น ไม่มีแล้วลมบนหมดโปรโมชั่นนะ อย่างนี้มีมาเยี่ยมก็สองท่านนะครับจะจำเอา เข้าไปตองดีมากขอชู นะ ลงบม ลมบนของป๊อปไง <laughs> ของป๊อปปี้อ่ะ น่าดูนะครับ ครับ เขาโดนลูกอ่ะ อ่าดูลูกตีลูกนี้นะครับ <laughs> ดูบังจะตีนะครับลูกนี้ อ่าเตรียมดู เปอร์เซ็นต์การตีสิบลูกถูกเก้าลูกอยู่นะครับ ป๊อกเนี่ยตั้งแต่ถ่ายไลฟ์สดมายังไม่ผิดสักลูกอะ แล้วก็จอดส่วนมากด้วยฮะ แต่ลูกนี้ไม่จอด <laughs> ลูกนี้ไม่ติดครับ <laughs> แต่ถูก ถูกทุกลูกตั้งแต่เข้ามาไลฟ์ไว้
เยี่ยมเยี่ยมค่ะเยี่ยม
ป๋าก็เข้าดี เข้าไปตองดี
ตีมาว่าเสียแต้มเยอะ
เบี้ยวนึกว่าชนเขาแล้วเนี่ยแต่ดีนะมันโดนเหลี่ยมนี้มันเลยดิ้นออกมา
<laughs>
มือปล่อยมือเบี้ยวดีมันก็ยังโชคดีไม่ชน
ก็ดี มันหมดโปรโมชั่นไง โปรโมชั่นนี้ต้อง ต้องเสียอะไรกับป๊อปปี้ โปรโมชั่นเนี่ย ที่ไปไลฟ์ต้องเสียต้องใช้อะไรเหรอถึงมีโปร ของน้ำไม่มี ทำไม่เป็นครับ ดูนะครับ ดูลูกนี้ ลูกตี ปัก ข้ามหัวนิดเดียวครับ ดูลูกตีอีกลูกหนึ่งครับ ลอยมา ปุ๊บ ใส่เจ็ดนะ ใส่เจ็ด ใส่เจ็ดลง
ตอนแรกลูกแรกงัดลูกที่สองไม่ยกมากก็นึกว่ามันจะงัด เข้าอีกลูกนึง เผื่อ ไม่น่าตีพลาดไปตรงมากเลย ลอย เหลือลูกเดียวใช่ป่ะ เอาเหลือสอง
ก็ ขอบคุณนะครับที่ยังอยู่ด้วยกัน เก้าท่านนะ
เนี่ยค่ะมาเถอะเขาเหลือสองอ่ะมันพอดีคำเขาพอดีเลย ถ้าเกิดหนู ก๊อปอีกลูกนึงมันก็จะเสียน้อย
ตอนนี้ต้องช่วยกันบล็อกแล้วครับ
ต้องบล็อกก่อน
มันหมดโปรโมชั่นไง ลมบนของป๊อปไง อุ้ย เปลี่ยนเฉยเลย <laughs> โอ้ปาชูเข้าไปตองดีมากอะลูกอย่างนี้ไม่น่าเปลี่ยนก็เปลี่ยน ลูกนี้ไม่น่าเปลี่ยน เปลี่ยนได้ ดูบังจะตี จะงัดออกได้ไหม ลอยมา ปัก โอ้โห
ลูกนี้ได้
ลูก ลูกนี้ยังได้อยู่นะ ขยายโซน
อ้าวถือว่าได้
สุดยอด
ก็ดีอะไร
น่า น่าจะลูกขวาครับ อืม
เออใช่ใช่
ขยายโซน
ตีแล้วก็ตี
<laughs>
ไม่ตีผิดเพิ่งเห็นตีผิด ถ้าตีผิดอยู่แล้วนะพี่นะ
ใช่
ตีผิดแล้วยังดันดันเกี่ยวแก่นขึ้นมา
ลูกเมื่อกี้ตียากด้วย มาดูนะครับว่าฝั่งไหนจะได้แต้มตอนนี้ สวัสดีครับ
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ป๋าโก ป๋าโจ
หืม ปาชูเหรอ ปาชูอัสสัมชัญไง
อัสสัมชัญ
เมื่อเมื่อกี้แกเข้ามาเสียบเกียบนี่ อ่าได้แต้มคะแนน ไล่มาหกต่อเจ็ดครับสูสีฮะ
อืม
ก็สำหรับ สำหรับไลฟ์สดเดี๋ยวผมจะหยุดไว้แค่นี้นะครับขอบคุณทั้งหกสิบคนที่ยังอยู่นะครับ น้องป๊อปปี้ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวน้าจะกลับไปเยี่ยม ครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อแล้วก็จะเก็บช็อต การตีเปตอง ให้ชมครับ เดี๋ยวก็จะให้ชมคู่นี้ให้ให้จบเลยแต่ ก็ติดตามที่คลิปนะครับขอบคุณมากทั้งเจ็ดสิบ คนที่ยังอยู่ครับ
อังแพแน่
ดูต่อครับ ไม่เปลี่ยนครับ ลูกหลุด ลูกนี้ก็หลุดครับถึงขนาดออกเลยครับ โน่น ไปข่มขืนเสาไฟฟ้าอยู่โน่น ครับออกลูกหนึ่ง ตาจะไหล <laughs> ป้าบอกน้ำตาจะไหล ไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามันขยายไม่ได้ เข้ามาลูกนี้เปลี่ยนไม่เปลี่ยน no เหมือนแพ้ล่างอยู่ มาดูต่อนะครับ
มามาลากแกนหน่อยดิ จำได้ว่าลากแกน ลากแกนขึ้นไปเนี่ยของเรา ลากแกนลากแกน ถ้าไม่ลากก็มาตรงเนี้ยลากอย่างไร
ดู บัง ดูกึนบังครับจะแก้สถานการณ์ยังไง ลูกเสียเปรียบเยอะครับตอนนี้ อ่าเข้ามาแล้วครับ พับ เปลี่ยนครับ
ไม่ไม่ไม่เข้ามาก่อนเลยลูกหน้ามันเปิดมันสามารถเปลี่ยนได้ป้าอย่าไปคิดถึงเรื่องตีเพราะลูกเราได้เปรียบ เนี่ยป้าเข้ามาโตกลมๆเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้ เนี่ยมานี่เลย
ดูนะครับ อาชูเข้ามา โอ้ยหักออก
เพราะมันมีทางเปลี่ยนได้ ลูกเราเป็นต่อเขาตั้งเยอะ
อาจู ลอยมา ชอบเปลี่ยน โอ้ย เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนไม่แน่ใจ
เดี๋ยวนะบัง
มาดูดูบังจะตีครับตอนนี้ อ้าวเตรียมดูครับ ยังไม่ผิดสักลูกลูกตี ลูกนี้โดนไม่โดน ก็ยังโดนอยู่ครับ แต่ไม่จอดครับลูกนี้ เสียน้อยว่างั้น ป๋าชูสั่งตีแล้วนะครับ โอ้โหตีจอดด้วยสามแต้ม
ป้ามาพิงเลยนะมะสู้มา พิงลูกเขา
ตอนนี้ ฝั่งบังเสียเปรียบเลยนะครับเพราะลูกเหลือลูกหนึ่ง ยีนันเหมือนเหลือสองลูกเป็นอะไรฮะ ตีรับสามอย่างอย่างเดียวเลยตอนนี้
เธอทั้งคู่ไปอยู่
โอ้โหลูกนี้ก็คมดี <laughs> อ่าดูลูกตีครับ
ไม่มีครับ
อ่าดูลูกตีครับ อุ๊ย
อ้าวโอเคแล้วไม่เกมแล้ว
ผิดลูกครับลูกนี้ต้องตีนะ ตีรับสาม โดนโอ้ยเสียแต้ม เสียดายลูก นะครับ
ไม่จริงไหมคะขอให้หน้าจุดก่อน
อุตส่าห์หลุดให้ไล่บังเสือกเสียบเฉย
ยังไม่ขึ้นแต้มเป็นแปดหก
แปดหกครับคะแนนแปดหก อ่าดูประธานชูจะขึ้นลูกมาใหม่นะครับ
คนมละกลางงอจอจาน มันจอโต
ไม่เปลี่ยนครับลูกนี้ไม่ถึง ต้องเข้ามาใหม่
เอา
เอาขึ้นมาอีกหน่อยนิดเดียว
เปลี่ยนสวยครับ จะดูลูกลูกตีบังนะครับตอนนี้
ได้สามตีปล่อยมือเบี้ยว
ดูครับลูกตีอ่าผิดลูกแรกครับตั้งแต่เห็นตีมาเพิ่งผิดลูกแรก ครับ ดูซ้ำดาบสองครับ ไปมาปั้งโอ้ผิดสองลูกซ้อนเลยอ่ะพอได้ผิด
เอามาถึงเลย เอาข้ามมา เนี่ยไม่ตัดเบตงอย่างนี้เอง เวลาพลาดพลาดเลยผมรู้ตัวเอง ไม่เคยพลาดเลย
อืมเพิ่ง
ผมไม่เคยพลาดนะมันพลาดนะมันอย่างนี้
พอผิดผิดสองลูกซ้อนเลยตั้งแต่เห็นตีมา ปั๊บ โอ้
เออไม่เป็นไรเข้ามาถึงนี้
ไม่เปลี่ยน ตอนนี้สถานการณ์
สวยเออเยี่ยม
ไม่ สถานการณ์ได้เปรียบอีกแล้วครับ <laughs>
เข้ามาเราตีมาผิดมาก็เกม
ดูไอ้บางมันจะมีฤทธิ์เดชเลย
ดูจะคุมดีขนาดไหนหลุดนะ
ดีปะ ลากลูกมาเลย
จบข่าว ออกเข้าห้าลูกตีลูกไม่
ก็มันตัวสนเลย
จบแล้วเพลแล้ว
ยังเพื่อหลุด <laughs>
ให้ถึงอย่างเดียว
เพลแล้วเราเข้าได้เดี๋ยวเกมเข้าสบายใจตรงนี้หลุดโอเคไม่เกม ถ้าเกมคือเกมเลย อ่า
อ่า
เยี่ยม
ไม่ได้
สอง
ไม่เป็นไร
เอาเลยดิก็ตีเอา เพลูกบนเพลูกล่างด้วยเอาไม่เกมแล้ว ที่สองแน่นอน
นะครับ <laughs>
โอ้เนี่ยเนี่ยเบตงอย่างนี้ เอออย่างนี้หวานนั่งกินเบียร์ดีกว่า ไม่ต้องแรงนะ
มาดูนะครับ อ่า ลูกนี้ได้ครับ ชึบ โอ้ ลูกนี้ที่หนึ่งเลย
เห็นไหมล่ะ เหลืออีกเม็ดหนึ่งกี่แต้มเอง ไม่เกมอ่ะ
เหลือ เหลืออีกลูกหนึ่งยังไม่หมด
กลัวตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เหลืออีกลูกหนึ่ง
ผมไม่อันตรายไม่ต้องไปตรงไม่ได้ ประมาณตรง
ทั้งเกมตีผิดสองลูกแพ้เลยอ่ะ
ไป
<laughs> ตีไม่ผิดเลยมาผิดสองลูกเมื่อกี้
ไม่รู้เลยเราจังหวะมันไม่มาคือ
<laughs>
ไอ้เดี๋ยวเกมนะ
เกมจ้า
เห็นไหมล่ะ ห้าแต้มเกมไม่เกมไม่รู้เกม
อ่า อ่า เป็นนั้นว่าประธาน
บอกแล้วพลาดนี่คือจบเลย
ประธานชูชนะนะครับ ได้ไปต่อครับ
ไม่ได้สองลูกเลย
ได้บางไม่ตีผิดก็โหไม่ตีผิดก็
ไม่ผม